สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ ในส่วนของฝ่ายตรงข้ามในลักษณะเข้าไปร่วมฝ่ายตรงข้ามแล้ว ไม่รู้จุดประสงค์อะไร มันเปลี่ยนกันไวขนาดนี้เลยหรือ หรือจริงๆแล้วเปลี่ยนไปนานแล้ว ลุงเขาไปทำอะไรให้ มีการขายข่าวล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เรานั้นจับไม่ได้ จริงๆน่ะ ลาเต้มันพูดมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วน่ะ ว่ามีคนส่งข่าวมาให้มัน อย่างน้อยๆเขาจะได้รู้ว่าเวลาที่เขาออกจากลุงไป จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน เราต้องไม่เข้าไปดู เราตักเตือนทางโซเชียลกับเขา ขอให้อย่ามีคนมาหักหลังลุงกับป้าอีก คนที่ต้นโพต้นไทรไปเข้าช่องฝ่ายตรงข้ามแล้ว มันน่ะทำให้เห็นเจตนา ก็อยากจะบอกแค่ว่า เพียงแต่ว่าอยากให้ยึดมั่นในเรื่องของลุงพล ก็คือฝั่งนู้นน่ะปั่นยังไง ผมก็จะมาปั่นทุกท่านมีความมั่นใจให้ความเชื่อมั่นในลุง ใครที่ออกไปยังไม่ด่าลุง เราจะนิ่งไว้ก่อน เราจะดูพฤติกรรมเขา ส่วนใครที่ออกไปแล้วกลับมาลักษณะเหมือนด่าลุง ส่อเสียดลุง หรือไปร่วมมือกับฝ่ายตรงข้าม ไม่ไว้หน้าแน่นอน ไปฟังช่องของคุณนิรนามมา มีหนึ่งช่องที่มีความค่อนข้างชัดเจน แล้วน่ะ ต้นโพต้นไทร เดี๋ยวเราดูว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน จริงๆใจเขาน่าจะไปตั้งนานแล้วนะ ผมเห็นอะไรหลายๆอย่าง ได้เป็นเสียงหนึ่งที่ได้ออกมาพูด ก็พอใจแล้ว ผมถึงบอกว่าเรามั่นใจที่ลุง เราเชื่อมั่นที่ลุง บางท่านน่ะอาจจะใจร้อนไปว่าป้ากับลุงน่ะใจร้ายไปไหม วันนี้ผมมาชี้เห็นว่าถ้าเป็นองค์กรรัฐบาลหรือเอกชน องค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่ การนำข้อมูลที่เป็นความลับของกลุ่มหรือองค์กรไปเผยแพร่ สถานเดียวคือให้ออก ยังไงก็ต้องให้ออก ถ้าเป็นราชการต้องให้ออกจากราชการ ถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็ให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานดังนั้น ที่จำปาดงให้ออกจากพื้นที่ก็ถูกต้องแล้ว ควรจะต้องออกจากกลุ่มไลน์ไม่งั้นน่ะเจอปัญหาไม่จบไม่สิ้นที่เราต้องเจออยู่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าไม่อยากให้แก้วร้าว ไปจนเราไม่สามารถกลับมาปรองดองหรือดีกันได้ เราอย่าพูดถึงคนอื่น เหมือนเราเป็นคนที่มีบุญคุณกับคนอื่น เพราะถ้าเขากลับมาเราจะเสียหายมาก คนตัดสินคือ เอฟ ซี นะ ทั้งสองฝ่ายน่ะใส่ไปมา เอฟ ซี จะเริ่มตัดสินใจได้แล้วว่าใครทำเหมาะสม วันหนึ่งเราอาจจะได้มาฉลององค์ปู่ด้วยกัน วันนี้วันดีๆน่ะที่ได้หัวเราะด้วยกัน ผมก็เตือนว่าอย่ายกความดีตัวเองเข้ามาอ้างว่าฝ่ายนั้นทำแบบนี้กับตัวเองได้ยังไง มันจะไปไม่กลับ ไม่ว่าจะฝ่ายไหน ตอนนี้น่ะฝ่ายที่อยากถล่มชัยพลเริ่มเข้ามาหา เอฟ ซี หูตาอย่างกับสับปะรด การที่เราปฏิเสธว่า ไม่ยังดีเหมือนเดิมน่ะ ยังรอวันที่จะประสานเหมือนเดิม เหมือนกับหลอกตัวเองใช่ไหม คนน่ะ คนเขาไม่ยอมกันนะ อยู่ฝ่ายไหนไปสนิทชิดเชื้อกับอีกฝ่ายนึงน่ะ เหมือนผมเชียร์ชัยพลอยู่ แล้วทำไมไปบอกว่าสนิทช่างพง ตอนนั้นน่ะ ผมรับปากแล้วว่า จะทำมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย การช่วยคนเป็นเรื่องที่ดี หากยังทะเลาะกันอยู่ ผมก็ไม่ได้เข้าไปสวัสดีช่องนั้น เหมือนบางคนที่ทำอยู่ฝั่งนี้ แต่ไปสวัสดีฝั่งนั้น จะมอบหัวใจสามดวงให้เขาทำไม ที่ง้ออยู่ตอนนี้น่ะ คือง้อ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ไม่ดูน่ะ คือจบ เหมือนตาคนนั้น ผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวนี้น่ะ หยุดได้ก็หยุด ผมเชื่อว่าตัวชัยพลเองก็รักเพื่อน หากใจถูกรักษาแล้ว ว่าสิ่งที่เราเห็น แม้อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ไม่ถือสาแล้วนะ วันนั้นน่ะ ก็อาจจะกลับมาได้ ผมยังอยากเดินไปกับน้องๆ ก็คืออยากจะไหว้องค์ปู่วันที่บวงสรวงพร้อมๆกับพวกน้องๆ ความสำเร็จที่ได้ร่วมลงมือกันคนละไม้คนละมือ เราไม่อยากให้คนอิจฉาตาร้อน คู่ต่อสู้ของเราได้เปรียบ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ก็มาแสดงความเสียใจกับทุกฝ่ายที่เกิดเรื่องกันเมื่อคืน ทำไมถึงแสดงความเสียใจต่อทุกฝ่าย ก็คือฝ่ายชัยพลก็เสียใจด้วยที่ขาดกำลังหลักไปพอสมควร ส่วนคนที่จากไปด้วยน่ะก็เสียใจด้วยกับระยะเวลาที่ยาวนานที่อยู่ด้วยกันมานาน มันมีเหตุผลของแต่ละคน มันคงถึงเวลาที่จากกันหรือเปล่า ในความคิดผมไม่รู้ว่าจะโทษใคร โทษวันเวลาดีกว่า มันจะง่ายดี โทษวันเวลาที่มาถึงวันนี้ กัปตัน ผมจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าน้องเขาน่ะ น่าสงสาร ความจริงน้องเขาเป็นคนมีฐานะนะ แต่เขาน่ะ มียอดผู้ติดตาม สองแสน เศษ ยอดเขาในช่วงที่ผมดู หลักร้อยตลอดตลอด พันต้นๆก็พอมี ผมก็พยายามมาเชียร์ในช่องว่าช่วยดูหน่อย เสียงเพราะ ดูแล้วน่ะก็คือมารยาทดี ชัยพลก็ชอบ สิ่งหนึ่งที่ผมเตือนไปหลายครั้ง สำหรับยูทูบเบอร์หลายท่านคือเรื่องของการตอบคำถาม เอฟ ซี ใครก็ตามในโลกใบนี้ ไม่มีความสำคัญเท่ากับ เอฟ ซี เรา คนที่เม้นเรามาน่ะ ความสนใจต่อช่องของเรามีมากเป็นพิเศษจึงมีเม้น บางครั้งน่ะเขาก็อาจจะอยากได้คำตอบจากเรา คลิปนี้ฝากถึงยูทูบเบอร์ที่ได้มาดู เราน่ะจะเจริญก้าวหน้าได้อยู่ที่ เอฟ ซี คำถามเขามีค่า ไม่ได้ตอบ อย่ากดรูปหัวใจแล้วก็ไป นั่นไม่ใช่คำตอบ นั่นคือการผลักไสเขาไป เพราะอะไร ถ้าเขาน่ะถามมา เราไม่ตอบกดรูปหัวใจ เขาก็รู้ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ตอบคำถาม แต่กดรูปหัวใจให้แทน ผมเคยไปเม้น ช่องของน้องบางทีน่ะ ก็ไม่ตอบ บางทีก็กดแค่หัวใจ ตอนหลังแฟนมาช่วยทำ วิวหลักหมื่น ผู้ติดตามเยอะ แต่คนดูน้อย เราต้องคิดเยอะละ ส่วนการเดินออกของกัปตัน ก็สมเหตุสมผล เพราะเพื่อนเราไม่อยู่ เราก็เดียวดาย เรามาด้วยกัน ก็ไปด้วยกัน วันข้างหน้าอาจได้กลับมาหากัน เราจากกันด้วยดี ส่วนในโพธิ ไม่เป็นห่วงเรื่องผู้ติดตามนะ แต่วันวันนี้น่ะ ก็อาจจะเป็นวันที่เรานั้นทำตัวที่ไม่อาจยอมรับได้ของหลายคน ของอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนช่างพง ผมไม่สนิทเท่าไหร่ คนดูเยอะ เงินเยอะกว่า ช่างพงน่ะจะเป็นปัญหากับผม เป็นความคิดผม เป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ผู้ติดตามผมน่ะลดลงทั้งที่ผมไม่เกี่ยว คนที่ชอบชัยพล มีคลิปที่ปลอบช่างพงออกมานานแล้ว คือปลอบเรื่องของคดี คนนี้น่ะอาจจะบอกว่า อยู่ ผมอยู่ฝ่ายช่างพง หรือเปล่า ความจริงผมไม่มีฝ่ายนะ คดีที่ติดอยู่น่ะอย่าเป็นกังวล ส่วนการจากกันของพวกเธอน่ะ สักวันหากมีคำขอโทษจากฝ่ายใดก็ได้ หากคิดว่าตัวเองผิด แก้วจะประสานกัน แต่หากแก้วแตกละเอียด มันจะประสานกันไม่ได้ สุดท้ายจะได้มาฉลององค์ปู่ด้วยกันไหม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตามติดที่สกเก้า ไม่ว่าจะแนวไหนจะออกมาหรือไม่ออกมา หรือจะเบาลง มาคุยเรื่อยๆ จนกว่าเขาน่ะจะออกมาแสดงความชัดเจนว่าเขาหยุด เขาจบกับลุง หรือในส่วนของลูกสมุนต้องจบจริงๆ ไม่เอาข่าวลุงไปเล่นแบบบิดเบือน หรือออกมาข่มขู่อะไรอีก มีความรู้สึกว่าตอนนี้ลูกสมุนเขาเอง หรือกลุ่มที่อยู่ในแก๊งกวนของเขาเอง รู้สึกกร่างเหลือเกิน ออกมาท้าคนนั้นคนนี้ พร้อมบวกไหม เราก็ไม่มีใคร อยากจะบวกคนไปทั่ว เพียงอยากจะบอกแค่ว่า ถ้าวันนี้คุณไม่จบ ชีวิตหน้าที่การงานคุณจะค่อยๆจบ ค่อยๆเสื่อม ถ้าคุณยังออกมาเล่นกับคนที่เป็นรากหญ้า ชาวบ้านคนหนึ่ง ใครจะกล้าวัดใจ เอาคุณไปลงสมัครรับเลือกตั้งที่ดาวอังคาร ประเด็นคือว่า ในส่วนของตรงนี้ คุณน่ะยังไม่จบ เดี๋ยวก็ออกมา มันเป็นการท้าทายไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกหนึ่ง หรือเป็นเรื่องของอะไรต่างๆนานา คุณน่ะก็พยายามพูดเรียบๆเคียงๆ YouTube ที่อยู่ข้างกายลุงทั้งหมดน่ะ หลังๆมานี่น่ะ ห้าวอีกละ มีออกมาหลังๆนี่น่ะ คุณแรงขึ้นนะ ครั้งนั้นน่ะ เคยออกมาพูดมาคุยกับลุงว่า รู้จักกูน้อยไปแล้ว คุณก็มีแต่เรื่องที่แบบนะ ผมมองว่าคนที่มีหน้าที่การงานสูงส่ง มีศักดิ์ศรีที่สูงส่งเหลือเกิน ทำไมน่ะถึงต้องหยาบคาย ทำไมต้องในลักษณะที่ออกมาข่มขู่ชาวบ้าน ซึ่งผมยอมไม่ได้ ผมถึงออกมาเรียกร้องให้กับลุงคนนี้ ลุงที่ดาวอังคาร เขาเป็นชาวบ้าน เขาใช้แค่หัวใจสู้กับคุณน่ะ เขาใช้ความเป็นคนรากหญ้าสู้กับคุณ เพียงแต่วันนี้เขาไม่ได้สู้เดียวดาย เขามียูทูบเบอร์อย่างกลุ่มรอบนอกแบบพวกผม กลุ่มรอบในน่ะที่อยู่ข้างๆเขา รวมถึงที่สำคัญที่สุด เอฟ ซี ที่จะสู้กับคุณ นั่นเป็นฐานสำคัญที่จะสู้กับคุณ คุณจะรบกี่ครั้ง คุณก็ไม่ชนะเขา